สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแจ้งข่าวสารนะคะข่าวใหม่ล่าสุดเลย จากต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้อัปเดตโพสต์นะคะว่ามาตามเสียงเรียกร้อง Meet and Greet Leo Focus ในวันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 แม่ๆสามารถจองบัตรกันได้เลยนะคะ รับจำนวนจำกัดค่ะ ส่วนสถานที่ ติดตามรายละเอียดในเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด ถ้าแม่ๆท่านใดสนใจที่จะไป ให้ลงชื่อใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลย เข้าไปที่เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด ยินดีกับสองหนุ่มน้อยด้วยนะคะลีโอโฟกัสรวยๆ ปังๆ ก็ขอให้มีงานเข้ามาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คู่นี้เคมีเข้ากันได้ดีจริงๆค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่น้องลีโอก็ได้แชร์โพสต์จากเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด ลูกชายก็ได้โพสต์นะคะว่ามาสนุกด้วยกันเยอะๆนะครับ แม่ๆ ไปกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมหมดนี่ เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ